เรื่องสั้นฝนตามเรามา มรสุมหอบข้ามมาเป็นเหมือนทุกครั้งที่พยายามใช้ข้อมูลสารสนเทศอุตุนิยมวิทยาหรือแบบจำลองใดๆเพื่อช่วยในการ วางแผน ผลสุดท้าย คำทำนายขยับเข้ามา ได้ยินเสียงได้ยินเรื่องนกกระจอกพยายามดำน้ำ ไปเจอปลาวาฬบินขึ้นฟ้า แต่เมื่อลมมรสุม พัดพวกเขาข้ามมา วันที่เรือล่องผ่านเกาะนั้น ตอนพวกเขาล่องเรือผ่านมาเจอศาลหน้าหมู่บ้าน หรือให้ว่ากันจริงๆหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านมอแกน นั่นแหละที่ทำให้เขาหยิบเรื่อง เล่ามอแกนวิ่งขึ้นภูเขา แล้วรอดภัย มัน มีเรื่องบางเรื่องที่ร้อยต่อกัน ตอนลมแรงคลื่นก็แรงด้วย เรือลำเล็กของเขาเข้าไปไม่ถึงเกาะมอแกน ลมสายลมบรรพบุรุษพาพวกเขา แต่ก็นั่นแหละ ทั่วทั้งอ่าวมีเกาะหลายรอบ พวกเขานับถือวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ทุกภาคกลองทางออก มีการบอกกล่าว ก่อนพวกเขาลงเรือตั้งสมาธิบอกกล่าวก็แค่ให้ทุกอย่างมันราบเรียบ ถึงจะไม่มากนัก แต่ การจมลงไปไม่สนุก นั่นแหละมันทำให้เขานิ่งขึ้น พื้นที่สำหรับเพิ่มเติมภายในขยายออก เขาผ่านมาได้ ตรงน้ำเชี่ยวลมแรง ในระยะสายตา เห็นบ้านเรือนบนเกาะรายอยู่ริมฝั่ง เล่นลม เล่นฝ่าแล่นฝ่าหาวเล่นฝ่าลมในหาวไป เลียบลำคลองเล็กสายน้ำไหล เป็นทางสองเส้นสีขาว บนแคมเองขุนเขาแม่งาวคงเศร้าสร้อย มองเห็นเหล่าลูกของเธอ ถูกแยกจากกัน ก็ตั้งแต่เมื่อพวกเขาไม่สามารถข้ามกลับมาได้อย่างเก่า เพราะเส้นเขตแดนเธอเองยังจำได้ ตอนลูกของเธอข้ามทะเลมาจากฝั่งภายฝั่งนู้น เธอเองก็เคยช่วยเหลือพวกเขาบีบน้ำจากเส้นมวยผม เดิน แยกดินออกเป็นสายน้ำ ก็เพื่อช่วยไอ้พวกเขามาหาเธอ รับเอาความสมบูรณ์จากเธอแม่เหงาเธอเศร้าและมีน้ำตาตั้งแต่นั้นมา ผ่านคลองมาแล้วเขาเข้าเทียบฝั่ง เขายืนอยู่ตรงนั้นเป็นลูกหลานของแม่หาว และยังเป็นตลอดมา บางครั้ง ผู้คนผ่านไปมากล่าวทักทาย บังครับ ออกจาก คลองไปแล้ว เกาะนั้น เกาะอะไรครับ อ๋อ เกาะเรา มีคนอยู่มากแหละ ครับที่นั่น เขาเลี้ยงหอย แมงภู่ แต่ไม่เหมือนแถวปากคลองหรอก เขาเลี้ยงแบบแถวชลบุรี บังหลิวมา อัวท่าทุกเช้า ไม่เอาปูไปลง ก็ตรวจสอบความเรียบร้อย บังหลิว มีกระชังปู ในคลองหน้าบ้าน บังเป็นหนึ่งในนั้น หนึ่งใน ลูกหลานของแม่งาวเสมอมา ในเกาะเหลามีโรงเรียนด้วยนี่ครับบัง มี เด็กนักเรียนหลายคน มีมอแกน 30-40 คน ครูก็ต้องนั่งเรือไปสอนทุกวัน จาก ฝั่งตลาดนู่นแหละ นอกจาก สภาพอาคารหลังสีฟ้าบนเกาะ ที่โผล่ขึ้นมาในภาพจำแล้ว พอพูดถึงมอร์แกน เรื่องผู้เฒ่าที่วิ่งขึ้นภูเขาในวันนั้น น้ำลดยวบลงมาก ก่อนคลื่นใหญ่ โถมเกาะสุดท้ายใครที่ตามแกไปก็ปลอดภัย ตอนเขาอยู่อันดามันดูเหมือนเรื่องเล่าแบบนี้ มันจะลอบเข้ามาในความคิด เหมือนมัน เป็นเรื่องของที่นี่รุ่นต่อรุ่นสืบต่อกันมา บังหลิวเดินตรงไปยังรถกระบะของบังแล้ว แต่ก่อนจากกันบังเล่าว่าช่วงนี้น้ำมากกว่าที่ผ่านมา มากจนท่วมถึงถนน ก็จริงอย่างที่บังหลิวบอก เพราะมรสุมเพิ่งผ่านไป และกำลังก่อตัว บางทีเรื่องของแม่ง้าว คำพยากรณ์น่าตลกจากรัฐ อาจเป็นวิธี สร้างเรื่องแบบเดียวกัน แต่เอาเข้าจริง การเคารพคำสอนที่เล่าต่อ กันอาจทำให้เขารอด บังหลิวเลือดเนื้อของแม่หาวจากฝั่งนี้ เลือดเนื้อบังหลิว คงไปเหมือนกับใครสักคนที่ฝั่งโน้นฝั่ง ฝั่งที่พรมแดนชาติรัฐกั้นเอาไว้ จนทำให้น้ำตาแม่เหงาไหลมาตลอดไม่แน่หรอก แสงระยิบ ของแม่อาจนำใครมาเจอกัน เมษาหลายปีก่อน บ่ายยังเยาว์วัย ท้องฟ้าโปร่งจนมองเห็นประกายสายน้ำบนภูเขาฝั่งตะวันตก หญิงสาวนุ่งผ้าถุง สีเขียวไพล สวม เสื้อแขนยาวสีขาว คอด สะเอวปล่อยชาย ต่ำ สะเอวราวนิ้ว เธอเพิ่งกลับจากวัดบนถนนมุ่งหน้ากลับบ้าน ถนนทอดยาวไปฝั่งตะวันออกไกลลิบออกไปเป็นอีกเขตแดน ระยิบแสงจากสายน้ำ บนภูเขาแห่งนั้นชวนให้เธอคิดถึงนิทานเป็นนิทาน เรื่องนั้นเรื่องหญิงที่บีบมวยผมให้เป็นสายน้ำเพื่อทอดให้ชายหนุ่มล่องเรือไปหาเธอ ชายข้ามน้ำข้ามทะเล ครั้นถึงปากแม่น้ำ สายลมแรงพัดเข้าไปติดเกาะแห่งนั้น ชายหนุ่มพบเพื่อนเป็นมอแกน พวกเขาแลกเปลี่ยนเรื่องเล่าจำนวนหนึ่งชาวมอแกนเรียนรู้เร็ว ชายหนุ่มติดอยู่ที่นั่น1 สัปดาห์ก่อนลาเพื่อนมอแกน มอบสร้อยหิน ให้เป็น ของที่ระลึก ชายหนุ่มมุ่งหน้าทวนแม่น้ำ ทั้งล่อง ทั้งสองพบกัน โจละจำได้พอถึงตรงนี้ทุกครั้งเธอถามย่าเสมอ เขาจะมีลูกด้วยกัน ไหมคะ ตอนเป็น เด็ก ตอนเป็นเด็ก เธอยินดีกับความรักของพวกเขา แต่เธอเริ่มโตขึ้น เธอเริ่มตั้งคำถามแล้วทำไมพวกเขาไม่ ย้ายกลับมาทำไมพวกย่า ยายไม่ นำเขากลับมา ซ้ำลึกไปกว่านั้น เธอไม่ชอบตอนจบ แบบเทพนิยาย เป็นเช้าวันเดียวกันกับ วันเขาเจอบังหลิวในตอนบ่าย ในตลาดสดเริ่มเข้าสู่ ช่วงสายโชละ สาวสวย จากฝั่งโน้นเธอมาทำงานเหมือนทุกวัน แรกเริ่มที่เธอเดินทางมาทำงาน สิ่งนี้ก็อาศัย ฝั่งนี้ก็อาศัย เพื่อนขายของในตลาดแห่งเดียวกันแนะนำจนเธอคล่องแคล่ว เช้าหลังมรสุมผู้คนเริ่มจับจ่าย หน้าที่ของเธอคือการรับออเดอร์ไม่วุ่นวายนักเพียงแต่บางทีเธอรู้สึกแปลกกับลูกค้าบางคน บ้างก็ตัดสินใจช้า ไม่สั่งอะไรเหรอ แต่ถามแต่เสียงตอบกลับ ในทีว่าให้รอก่อน เธอสงสัยทำไมเขาไม่สั่งให้เสร็จ เรื่องวุ่นวายพวกนี้มันปกติ แต่ถ้าให้คิดว่าถึงวันแรกที่เธอมาเพียง เพราะนิทานของย่า และพ่อบอกว่า เอาเข้าจริงๆนิทานพวกนั้นเป็นเรื่องจริง มันเลยทำให้เขาอยากรู้และพร้อมเดินทางจากฝั่งโน้นมาเพื่อ เห็นกับตาว่าแท้จริงแล้วแม่หาวนั้นงดงามอย่างไร หลังเธอเห็นน้ำตกทอดยาวจากภูเขาและได้สัมผัสความเยือกเย็นของสายน้ำ เรื่องเล่าก็วาบขึ้นมาในความทรงจำมันคงเป็น ช่วงตอนหลังจากชายหนุ่มข้ามมาถึงที่นี่ เขาเจอหญิงสาวครองรักมีลูกด้วยกัน เรื่องเกือบจบลงจริงๆหากไม่เกิดเรื่องที่ สายลมพัดเอาชายหนุ่มและลูกชายกลับไป จะยังทะเลอีกครั้ง บางคนก็ว่าลูกชายของเธอและเขาหลงเสน่ห์นางเงือกที่ว่ายวนอยู่แถวนั้นหรือบ้างก็ว่าเด็กชายได้ออกตามหา น้ำพุแห่งเยาว์วัย โดย ใช้แสงแดดเป็นกุญแจไขถ้ำ ที่น้ำพุแห่งเยาว์วัยซ่อนอยู่ สายลม หลังสายลมวันนั้นนั่นเอง หลังจากเขาและพ่อหลบลมเข้าพัก เกาะเลยหน้าบ้านมาไกล หลายเส้น เช้าสดใส เขาออกจากเพิงพักเล็กๆที่พ่อสร้างขึ้น และเจอเข้าให้ เธอชวนเขา ออกตามหาน้ำพุนั้น เธอจับมือเขาและดำดิ่งลงไป ไม่นานนักหลังจากว่ายผ่านหินปะการังเขาพบฝูงนกกระจอกดำดิ่ง ล่องทะเลล่องกระแสน้ำล่องสู่ทะเลใหญ่ ไป พวกเธอบอกเขาว่า นกพวกนั้นคุยกันว่าพวกเขาจะไปเมดิเตอร์เรเนียน ข้ามทะเลอินเดียนั่นนอกนั่นไปพวกเขาอาจโผล่ขึ้นไปบิน หรืออาจเพลิดเพลินกับการว่าย ต่อบางตัวบอกว่าอยากเห็นเอเชียไมเนอร์ให้เต็มตา พวกเขายัง รู้จักวาฬเพื่อนเธอ ที่เพิ่งบินขึ้นฟ้าไป หลังจากนั้น หลังจากวันนั้น50 ปี เด็กหนึ่งเดินทางกลับมาจากการตามหาน้ำพุ และพบว่าครอบครัวของเขาไม่หลงเหลือใครจำเรื่องของเขาได้ มีแต่ เรื่องผู้หญิง ที่ร่ำไห้ พรากจาก ร่ำไห้ พรากจาก ร่ำไห้กับการพรากจากไป ของสามีและลูกชาย เขาเองไม่ได้ข่าวพ่อตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ส่วนน้อง เขาว่าเธอเดินทางข้ามฝั่งไปตามหา เขาและพ่อถึงฝั่งนู้น และไม่เคยกลับมา เชลลาเองปะติดปะต่อเรื่องพวกนี้ และด้วยความหวัง ที่จะได้เจอญาติที่หลงเหลือ เธอจำเป็นต้องอยู่ที่ตลาดแห่งนั้น จนถึงเช้าวันที่พวกเขา เดินทางมาถึง เช้าที่ชายคนหนึ่งไม่สั่งอาหาร สั่งเพียงเครื่องดื่มรั้งรอและถามชื่อเธอ ในตอนที่เดินจากไป เอาเข้าจริงๆเรื่องนี้จะเล่าต่อเรื่องเอาเข้าจริงๆเรื่องที่เล่าต่อจากนี้จะยังไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องบังหลิวโซละและแม่เงา หรือเรื่องที่เกิดขึ้น มันเป็นเช้าหลัง มรสุม วันที่แดดหายไปตั้งแต่เย็นวาน ยังไม่กลับมา เช้าที่อากาศอ้อยอิงสายน้ำดูอ่อนล้าจากการไหลเชี่ยวมา3 วัน เรื่องจะยังไม่เกี่ยวข้องกันจนกระทั่ง กระดาษใบนั้น โดนฝนห่าแรก ตรงกลางอ่าว ที่สายลมกำลังปั่นคลื่นลม จนกระดาษแผ่นนั้นเปียกนั่นแหละจนอาจเป็นเรื่องของชายหนุ่มและหญิงสาวที่ดูเหมือนสายลมจะพา พวกเขามาเจอกัน เนื่องจากเรื่องมันไม่ได้เกี่ยวข้องกันไม่ได้เกี่ยวข้องกับพวกเขาตัวละครหลักของเรื่อง หลังจากพวกเขาเอาตัวรอดจาก สายลม ที่ก่อตัวขึ้นมาในยามบ่ายก็จอดเรือหน้าท่า ได้คำแนะนำจากชายผู้หนึ่งที่ มีกระชังเลี้ยงปูแถวหน้าท่า เสร็จภารกิจพวกเขาเข้าเมืองกระดาษเปียกและผุ เขาไม่มีทางเลือกเขามีทางเลือกไม่มาก ถนนหนทางดูใหม่ไปหมดสำหรับพวกเขา ทะยานไปทั่วย่านการค้าในยามค่ำเพื่อตามหา เครื่องพิมพ์ สักเครื่องยังเปิดบริการอยู่ เขาจำเป็นต้องเตรียมความพร้อมสำหรับพรุ่งนี้ ยังมีโชคสำหรับพวกเขาร้านป้ายโฆษณาให้บริการปริ้นงาน ที่นี่เองที่นำเขามาเจอเธอ เมื่อเริ่มเดินเข้าหน้าร้าน พ่อของเธอเป็นคนรับงาน แต่ดูท่าว่างานจะไม่ง่ายสำหรับเขา พ่อของเธอจึงเรียกเธอออกมา หญิงสาวผิวขาวผมยาวประบ่า เรียวปากคม ดวงตาดำขลับ เขาลอบสบตา ก่อนอื่น แฟลชไดรฟ์ก่อนยื่นแฟลชไดรฟ์ให้เธอ เธอรับงานและยังนิ่งอยู่หลังปริ้นงาน และ <coughs> ยื่นถุงใส่กระดาษ ด้วยรอยยิ้ม เป็นแววตาและรอยยิ้ม นั่นเองทำให้หัวใจเขาแทบทะลักออกจากอก ดูเหมือนเรื่องแรกพบจะประทับอยู่ในความทรงจำของเขา แต่ก็อย่างที่บอกว่าเรื่องนี้แทบจะไม่เกี่ยวข้องกับพวกเขาเลย เพียงแต่หากชายหนุ่มของเรามองไปยังร้านขายอาหารที่พวกเขาใช้บริการในยามเช้า เขาก็เห็นว่าหญิงสาวจากอีกฝั่งกำลังนั่งเขียนผังครอบครัวหรืออะไรสักอย่าง ซึ่งมันไม่ได้เป็นเรื่องแปลกประหลาดใดๆ เพราะเธอใช้พื้นที่ตรงนั้นในการสืบเสาะและลำดับข้อมูลอยู่เป็นประจำ เรื่องทั้งหมดนี้จะยังธรรมดาอยู่มากหากคำพยากรณ์จากหน่วยงานของรัฐยังคงคลาดเคลื่อนอยู่ เรื่องเหล่านี้ก็จะยังเกิดขึ้น แต่ที่มันจะไม่ปกตินัก หากเรื่องพวกนี้ดำเนินไปกลางสายฝนตลอดเวลา ตั้งแต่วันที่ชายหายตัวไปผ่านสายฝนมาจากฝั่งโน้น